ในลำดับต่อนนี้ไป พวกเราท่านทั้งหลาย ให้พากันตั้งจิตตั้งใจ ฟังพระธรรมเทศนา นั่นเป็นธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระชินวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ศรัทธาทั้งหลาย ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ที่นั่งพรักพร้อมกันอยู่ณสถานที่นี้ การแสดงธรรมในวันนี้จะแสดงเรื่อง ความงามสามอย่าง คืองามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด เรียกว่า อาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ปริโยสานกัลยาณัง ทั้งสามอย่างนี้ เรียกว่าความงาม เป็นเครื่องประดับที่สวยสดงดงาม ของมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าหากว่างามทั้งร่างกาย รูปพรรณสันฐาน อันสวยสดงดงามที่โลกเขากล่าวว่า ร่างกายของมนุษย์ทั้งหญิงและทั้งชาย งามสง่า ก็ดีงามรูปทรงก็ดี งามผิวกายนั่นก็ดีเรียกว่าความงามถึงภายนอก หากเราไม่มีความงามถึงภายในแล้ว มีแต่งามภายนอกแล้ว ก็จะไม่ เป็นของที่น่าดูน่าชมอะไรนักหนา เหตุฉะนั้น ทำไมจึงกล่าวว่าอย่างนั้น คนเรา ถ้าไม่เข้าใจ และไม่มีศีลมีธรรม ไม่มีศีลาจารวัตรไม่มีมารยาท การเดินไปก็ดีนั่งลงก็ดี นอนก็ดี ยืนอยู่ที่ไหนก็ดีพูดจาปราศัยนั่นก็ดี หากไม่มีขอบเขตและไม่มีสา มารยาทอันใด แล้ว มีศีลาจารวัตรเป็นเครื่องประดับประดาตนเอง แล้วก็หางามที่ไหน เหตุฉะนั้นในข้อต้นเรียกว่า งามในศีล หากบุคคลเรา เป็นคนมีศีลตั้งอยู่ในศีลห้าก็ดี ตามกำลังสติปัญญาของตนเองจะรักษาได้ อยู่ในศีลแปดก็ดีศีล227ข้อของภิกษุ ผู้มุ่งปฏิบัตินั้นก็ดี ในศีลทั้งหลายเหล่านี้ เพราะ ศีลเป็นเครื่องระงับ ความโกรธเอาไว้ จึงจะทำให้เรางามได้ เหตุฉะนั้นศีลนี่แหละ เป็นเครื่องประดับของมนุษย์ในข้อต้น จะทำให้บุคคลมีความสวยสดงดงามอย่างหนึ่ง ศีลตัวที่หนึ่งเรียกว่าปานา ติปาตาเวรมณีหากบุคคล เป็นจากการเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ที่ทุบตีฆ่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีเมตตาตั้งอยู่ในเมตตาแก่สัตว์ทั้งหลาย คนที่มีเมตตาก็น่ายิ้มแย้มแจ่มใสแช่มชื่นเบิกบานหากบุคคลมองหน้ามองตาก็ดีแล้ว ก็น่าดูน่าชม ในศีลข้อที่หนึ่ง ในศีลข้อที่สองก็ทีอทินนาทนาเวรมณีการบุคคลไม่ลักซกจกหาบลักสิ่งของของบุคคลผู้ใด แล้ว เป็นคนที่นั่งอยู่แช่มชื่นเบิกบาน นี่อีกอย่างหนึ่ง ไม่เกรงกลัว ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเท่าไหร่คนร้อยพันคนก็ดีมาหา ก็ย่อมไม่หวาดหวั่นไม่สะดุ้งไม่วิปฏิสารอันใดเพราะตนเอง เป็นผู้ตั้งอยู่ในศีล นี่อย่างหนึ่ง กาเมสุมิสาจาราเวรมณีการไม่ล่วงเกินสามีภรรยาของบุคคลใด ไม่ย่ำยีจิตใจใคร จะอยู่ที่ไหนบ้านของใครหรือพบปะสามีภรรยาของบุคคลใดก็ไม่ล่วงเกิน ก็เป็นบุคคลที่ตั้งอยู่ในมีสติมีสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวอยู่ ไม่ล่วงเกินบาปอันนี้ล่วงศีลอันนี้ นี่ อันนี้มุสาวาดาเวรมณีการไม่กล่าวมุสาวาทคำเท็จโกหกแก่บุคคลผู้ใดตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต พูดจาปราศัยตรงไปตรงมาอย่างนี้ แม้พูดจาปราศัยกับบุคคลผู้ใดก็ดี ก็ย่อมมีความซื่อสัตย์สุจริต การพูดจาปราศัยมีความ ซื่อสัตย์สุจริต เป็นวาจาที่มั่นคง บุคคลใดได้ยินได้ฟัง วาจาที่ ซื่อสัตย์สุจริตนี้ ก็เป็นคนที่เชื่อถือคำพูดของบุคคลนั้น นี่อย่างหนึ่ง เมื่อจะไปพูดจาปราศัยอยู่ประเทศใดเมืองใดแห่งหนตำบลใดบ้านใดก็ดีกับบุคคลผู้ใดก็ดีแล้ว คนย่อมเชื่อถือ คำพูดของบุคคลนั้น ว่าเป็นสัจ จะ ว่าเป็นความจริง จึงกล่าวเป็นภาษิตได้ว่าสัจจังเวอมตาวาจาคำสัตย์นั่นแหละเป็นวาจาที่ไม่ตาย เป็นวาจาที่มั่นคงหากบุคคลได้กล่าวไว้แล้วจะล่วงลับดับไปคนอื่นเขาก็ยังสรรเสริญอยู่ว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ มีความซื่อสัตย์สุจริตพูดจาปราศัยตรงไปตรงมา นี่ เป็นเครื่องยืนยันอย่างนี้ นั่นก็เป็นเครื่องประดับของมนุษย์อันที่ดี เรียกว่าศีล สุราเมรยมัชฌปมาดัฏฐานาเวรมณีการบุคคล ไม่กินเหล้าเมาสุราคัญชายาฝิ่นแคปเฮโรอีนผงขาวอันใด เป็นของที่มึนเมาเป็น ฐานแห่งประมาท เป็นคนมีสติดี อย่างนี้ เป็นคนมีสัมปชัญญะความรู้ตัวดี หากบุคคลตั้งอยู่ในศีลทั้งห้าข้อนี้ เรียกว่าเบญจศีล บุคคลตั้งอยู่ในศีลนี่แหละ มันนำความสุขมาให้อย่างหนึ่ง หากบุคคลได้รักษาศีลขึ้นไปถึงศีลแปดก็ดี เป็นศีลของพรหมจรรย์ หรือศีล10ศีล227ข้อของภิกษุนั้นก็ดีตามสติกำลังของผู้ที่รักษาได้ ก็เป็นเครื่องระงับความโกรธเอาไว้ศีลทั้งหลาย เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายหากพากันตั้งอยู่ในศีลธรรม ไว้เป็นเครื่องประดับของมนุษย์ เหมือนกับของที่ประดับสวยสดงดงามอย่างหนึ่ง คนจะงามได้ ก็อาศัยซึ่งไม่มีความโกรธ ความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเป็นผู้มีเมตตา ซึ่งกันและกันนั่นแหละจึงน่าแช่มชื่นเบิกบานแจ่มใส ไปแห่งหนตำบลใดก็ดี เป็นเครื่องประดับอย่างนี้แหละ คนมีศีลไปอยู่ที่ไหน อยู่บ้านของใครประเทศใดเมืองใดก็ตาม ย่อมไม่เบียดเบียนใครไม่ทุบตีใครฆ่าฟันรันแทงบุคคลผู้ใด อย่างนี้ไม่ทำให้เสียหายอยู่ที่โน่นที่นี่ เป็นคนที่รักษาตนเองเรียกว่า เป็นกายปกติ ทางด้านการพูดจาปราศัยกับหมู่กับฝูงก็ดี ไม่พูดให้เสียหาย พูดให้มีศีลมีธรรม พูดให้มีเหตุมีผล อันบุคคลอื่นเขานำเอาคำพูดไปปฏิบัติ แล้วก็ได้รับซึ่งความสุข มีประโยชน์ อย่างนี้ เรียกเป็นวาจาที่ปกติ กายวาจาเป็นปกติเรียกว่าศีล เรียกว่ามนุษย์ปกติ นี่เป็นเครื่องประดับ ของมนุษย์ที่สวยงามมาก หากพวกเราท่านทั้งหลายพากันตั้งจิตตั้งใจรักษาศีลเอาไว้เป็นเครื่องประดับ นั่นแหละจึงถือว่าเป็นเครื่องประดับของมนุษย์เรียกว่ามนุษย์จะธรรมธรรมของมนุษย์มนุษย์ตั้งอยู่ในธรรมอย่างนี้ จึงสมว่ามนุษย์มนุษย์เป็นผู้มีจิตสูงมีธรรมเป็นเครื่องประดับ คนไม่โกรธ เพราะศีลระงับความโกรธเอาไว้ มันก็ทำให้สวยสดงดงามผ่องใส น่าดูน่าชมที่ บุคคลที่มีศีลอย่างนี้ ถ้าคนโกรธมันก็ไม่สวยไม่งาม อันนี้ศีลเป็นเครื่องระงับความโกรธเอาไว้ มันจึงสวยสดงดงามดูเราก็จะเห็นได้ชัดเจน คนมีศีล นำความสุขมาให้แก่บุคคลในทัศนา ได้ดู ตนเองก็มีความสุข เพราะไม่มีความเดือดร้อนวิปฏิสาร ให้อยู่ที่ไหนก็ดี นี่ เรียกว่าศีล เป็นเครื่องหอมก็คันธศาสตร์ทั้งหลาย แม่คันธศาสตร์ทั้งหลายก็ดีดอกไม้ก็ดีที่ว่าหอมหอม อย่างนี้ ก็ไม่หอมเท่าบุคคลที่มีศีลมีธรรม ดอกไม้หอมก็หอมเพียงทวนลมทวนลมไม่ได้ หอมไปตามลมลมพัดไปทางไหนก็หอมไปทางนั้น หอมทวนลมไม่ได้ แต่ผู้มีศีลมีธรรม กิตติศัพท์ชื่อเสียงว่าบุคคลนั้นดีมีศีลธรรม ทางเหนือลมก็ได้ยินข่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดีมีศีลธรรมทางใต้ลมก็ได้ยิน ข่าวว่าบุคคลนั้น เป็นผู้ดีมีศีลมีธรรม น่าคบ น่าเข้าหาน่าศึกษาน่าเข้าใกล้ น่าเข้าด้วยน่าเลื่อมใส อย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นเครื่องประดับที่สวยงาม จะเป็นหญิงเป็นชายก็ดี เป็นนักบวชก็ดี ยายชีพ ก็ดี บรรพชิตทั้งหลายก็ดีหากเป็นผู้มีศีลเป็นเครื่องประดับแล้ว ย่อมเป็นบุคคลปกติ ปกติ ตั้งอยู่ในศีล นี่แหละงามในเบื้องต้น เป็นเครื่องประดับของมนุษย์ เราทั้งหลาย บัดนี้เมื่อมีงามในเบื้องต้นมีศีลาจารวัตรเป็นเครื่องประดับตนเองให้สวยสดงดงาม อย่างนี้แล้ว งามในท่ามกลางคืองามในสมาธิ หากจิตใจของบุคคล ไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญ ไม่มีความเดือดร้อนปฏิสาร จิตเป็นสมาธิมั่นคง ถ้าจิตของบุคคลมีสมาธิมั่นคงเป็นเครื่องประดับ คนคนนั้นย่อมมีสติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เป็นเครื่องประคับประคอง ทั้งกายและทั้งวาจาของตนเอง ทั้งจิตใจของตนเองด้วย จิตใจก็ไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญไม่แฉลบไปนู้นไม่แฉลบไปนี้ ไม่เห่อเหิมไปนู้นไม่วิ่งเต้นไปนู้นไปนี่อยู่ จิตมัน เป็นสมาธิหนักแน่นอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว จิตมั่นคง เมื่อเราจะเอาออกไปคิดเรื่องอื่นมันจึงไปคิดได้เราควบคุมให้อยู่เป็นสมาธิได้ อยู่กับข้อธรรมกรรมฐานได้ ตามปรารถนา จะให้ออกไปคิดก็ได้ให้อยู่ กับอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวก็ได้เรียกว่าจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตของคนเป็นสมาธิ จะทำการงานอันใด จดจ่ออยู่ในงานนั้น มุ่งหน้าทำงานนั้นให้สำเร็จได้ จะเป็นเรียนหนังสือก็ดีดูหนังสือก็ดี เขียนหนังสือก็ดีอย่างนี้ จะคิดจะอ่านอันใด เมื่อจิตเป็นสมาธิก็ย่อมรู้จักสิ่งนั้น เพราะจิตใจจดจ่อ มุ่งอยู่ หากจิตใจของคนเป็นสมาธิจะพูดจาปราศัยก็ดีทำอะไรก็ดีเป็นเครื่องจดจ่อมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งนั้น ก็ยอมรู้ในสิ่งนั้นจริง พอเข้าใจได้ ถ้าเราดูทั้งร่างกายของบุคคลที่มีสมาธินั่งอยู่สง่าผ่าเผย นั่งอยู่เป็นหลัก เป็นแหล่ง อย่างนี้คนมีสมาธิ เป็นคนที่สงบ นั่งอยู่ด้วยความสงบเสงี่ยม ไม่วอกแวก อย่างนี้ร่างกายก็ดี ทางจิตใจมันหนักแน่นมันมั่นคงอย่างนี้นะใช้งานได้ประโยชน์ จะทำจิตการงานอันใด มันจดจ่อกับงานนั้นทำให้งานนั้นเป็นผลสำเร็จได้ ตามปรารถนาของบุคคล นี่จิตที่มันเป็นสมาธิ จิตไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความทุกข์ไม่มีความกังวลกระวาย ไม่ทำให้ร่างกายกระสับกระส่ายด้วยทางวาจาพูดจาปราศัย ไม่ลุกลนไม่พูดพร่ำเพรื่อ เพราะอะไร เพราะจิตมันมีสมาธิเลือกพูด เลือกกระทำ จิตการงานก็ดี การพูดจาปราศัยก็อยู่ในขอบเขตที่มีสติควบคุม เพราะเรามีสมาธิ ไม่พูดพร่ำเพรื่อ พูดให้มีสาระ ประโยชน์ สิ่งที่ไม่ควรพูดก็ไม่พูดสิ่งที่ควรพูดที่จะเป็นประโยชน์จึงพูดเพราะอะไรเพราะสแสดงมาจากจิตเป็นสมาธิ เขารู้จักดีและจักชั่วและควบคุมคำพูดได้ นี่สมาธิ คนมีสมาธิเป็นเครื่องประดับในท่ามกลางของมนุษย์ ยิ่งสงบเสงี่ยม ยิ่งมีมารยาท นี่ นั่งอยู่ที่ไหนองอาจสง่าผ่าเผย นี่แหละจิตเป็นสมาธิจิตก็มีความสุข แต่จิตไม่เป็นสมาธิจิตฟุ้งซ่านรำคาญก็มีความทุกข์ มันแสดงออกให้เห็นเหตุฉะนั้นเมื่อจิตของคนเป็นสมาธิ มั่นคง ย่อมมีความสุขเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น ทำจิตทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อันนี้แหละเป็นเครื่องประดับอันสวยสดงดงาม ของมนุษย์ ในข้อที่สาม เรียกว่างามในที่สุด คำว่างามในที่สุดของมนุษย์นี้งามด้วยปัญญา เป็นบุคคลที่มีปัญญา ปัญญานี่เป็นแสงสว่าง หรือเหมือนไฟฉาย ก็ได้เป็นแสงสว่างไสว จึงได้วางภาษิตไว้ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ภาษิตนี้เป็นเครื่องรับรองบุคคลที่มีปัญญา เป็นนักปราชญ์ ราชบัณฑิตหากบุคคลที่ขาดปัญญาแล้ว ก็ยังทำอะไร คิดอะไร ยังผิดพลาด ยังไม่เข้าใจในสิ่งนั้นว่าถูก หรือผิดอย่างไร เป็นของที่เสียหายมากถ้าขาดปัญญาเหตุฉะนั้นคนมีปัญญา คนทั้งหลายทั้งโลกที่เกิดขึ้นมานี่ ยกย่องว่าบุคคลที่มีปัญญาเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิต ที่เฉลียวฉลาดทำอะไรไม่ผิดไม่พลาด ก็เพราะมีปัญญาว่าสิ่งนี้ เมื่อกระทำลงไป แล้ว เมื่อมีเหตุกับการกระทำลงไปผลของการทำนี้ จะได้ตอบสนองมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้ นี่บุคคลที่มีปัญญาย่อมรู้จัก เหตุจากผล ถ้ากระทำในสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ถ้าหากบุคคลกระทำลงไป ผลของ เมื่อมีเหตุไม่ดีผลก็ย่อมไม่ดีมีความทุกข์ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเช่นนี้ คนที่มีปัญญาย่อมรู้ในสิ่งอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนมีปัญญา เหมือนกับจะคบคนก็ดี คบเพื่อนคบฝูงก็ดี ว่าคบคนพาล คนทำความชั่ว พาลก็ย่อมพาไปทำผิด ทำเสียหาย ทำให้มีผลสะท้อนมามีความทุกข์ทั้งตนเอง เมื่อตนเองเข้าไปใกล้คนพาล นี่คนที่มีปัญญาเขาย่อมรู้อย่างนั้นเขาก็ไม่เข้าไปคบหาสมาคมกับคนพาล ก็เว้นจากคนพาลเสีย หาคบแต่บัณฑิต หาทำแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เหตุการณ์กระทำสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์เขาก็เรียกทำในสิ่งนั้น คนที่มีปัญญา คนที่เป็นมีปัญญาก็เหมือนบุคคลที่จะไปเก็บผลไม้ก็ดี ลูกไม้ก็ดีอย่างนี้ ลูกไม้ที่ไม่สวยไม่งามและมันเน่า มันมีแมลง ทำให้เน่าอย่างนี้ เขาก็ย่อมทิ้งเขาจะ ต้องเลือกเอาตั้งแต่ผลไม้ที่ มันดี มันบริสุทธิ์ไม่เน่า มาซื้อมาขายก็ดี มาอยู่มากิน มาทานนั้นก็ดี ย่อมเลือกเอาตั้งแต่ผลไม้ที่ดีๆทั้งนั้น เหตุฉะนั้นแหละ การที่บุคคลที่มีปัญญานี้ เป็นของที่ ชาวโลกทั้งหลาย และบุคคลทั้งหลายย่อมยกย่องมาบุคคลที่มีปัญญา ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วย มีเหตุมีผล หวังเพื่อประโยชน์และมีความสุข จึงทำในสิ่งนั้น เนี่ยปัญญาประกอบการงานทางโลกก็ดี ก็เป็นผลเป็นประโยชน์นำความสุขมาให้แก่โลก ใช้ให้ถูกทาง ผู้รู้จัก ปัญญาทางธรรมะจะรู้ในสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้ตั้งอยู่ สิ่งนี้เสื่อมสลายไปอย่างไร อันนี้เป็นปัญญาทางธรรมะ ที่จะรู้ว่าเหตุเกิดสิ่งนี้ สิ่งนี้มาตั้งอยู่และสิ่งนี้เสื่อมสลายไป ตามสภาพ ดูทางการสมมุติพูดจาปราศัยของคนก็ดี อย่างนี้ รู้ถึงสถานสภาพรูปร่างกายของคนก็ดี สิ่งที่มี วิญญาณและสิ่งที่ไม่มีวิญญาณนั้นก็ดี ย่อมรู้ในสิ่งนั้นเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสัมปชัญญะ รู้ในสิ่งนั้นสิ่งนี้ เข้าจิตเข้าใจในสิ่งทั้งหลายเรียกว่าสังขารทั้งภายในและภายนอก มาเข้าจิตเข้าใจเรียนรู้ ดูให้เข้าใจให้เห็นชัดเห็นแจ้ง เห็นคนทำผิดทำถูกก็ดีรู้เข้าใจในสิ่งนั้น ผลแต่ละสิ่งละอย่างย่อมต่างๆกันสิ่งที่ไม่ ควรทำ ก็แนะนำคนอื่นไม่ให้ควรไม่ให้ทำในกระทำในสิ่งนั้น สิ่งนี้ที่ควรทำ ที่จะเป็นผลเป็นประโยชน์ก็แนะนำสั่งสอนคนอื่นให้กระทำให้เป็นผลเป็นประโยชน์ทั้งตนและบุคคลอื่น ที่จะได้รับผลคือความสุขมาสู่ ตนเองและบุคคลอื่นอย่างนั้น ก็สอนให้บุคคลอื่นทำประโยชน์ ในสิ่งนั้นตามสติกำลังที่จะทำได้ แต่ตนเองเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด รู้จักเหตุจากผลรู้จักต้นจากปลาย อย่างนี้เรียกว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีปัญญา เหตุฉะนั้นละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ย่อมสรรเสริญบุคคลที่มี สติปัญญาเป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนที่รักษาตนเองได้ เป็นคนที่มีชัยชนะจิตของตนเองชนะตนเอง ไม่ใช่ชนะคนอื่น ถ้าบุคคลมี ความชนะซึ่งตนเองชนะใจของตนเอง แล้ว ไม่ล่วงเกินในบาปทั้งหลายไม่ล่วงเกินในศีล ทั้งหลาย จิตใจเป็นผู้มีสมาธิมั่นคงเป็นผู้มีปัญญาอยู่ อย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นคน ชนะตนเอง ไม่ให้ตนเองกระทำบาปความชั่วอันใดก็ด้วยปัญญาที่เห็นชอบ เห็นจริง ว่าสิ่งที่ทำบาปเป็นสิ่งที่จะนำทุกข์มาให้เป็นของที่ไม่ควรกระทำนี่มันจะนำทุกข์มาติดตามตนเองในภายหลัง ก็มารู้ชัดในสิ่งนั้นเรียกว่ารู้บุญรู้บาป การทำคุณงามความดีทำบุญทำกุศล ฝึกฝนอบรมตนเองให้ตั้งอยู่ในศีล ในขอบเขตของศีลตั้งอยู่ใน สมาธิ เป็นจิตใจหนักแน่นมั่นคง ไม่วอกแวก จิตใจอยู่เป็นอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวหนักแน่น อบรมตนเองศึกษาพินิจพิจารณาให้ปัญญาเกิดขึ้นให้รู้ ในสิ่งต่างๆสมมุติทั้งหลาย ถ้าสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกตกสมมุติขึ้นมาแล้ว ก็มาเข้าใจตั้งแต่ต้นของมันหรือท่ามกลาง ของสิ่งเหล่านั้นและ สุดท้ายในสิ่งเหล่านั้นแตกสลายไปอยู่ที่ไหน ปัญญารอบรู้ตัว อยู่ตลอดมองซ้ายมองขวามองไปทางใดก็ดี รู้ในสิ่งสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ เรียกว่ารู้ทั้งสังขารทั้งภายในและภายนอกในสมมุติทั้งหลาย การเข้าจิตเข้าใจ ก็ไม่หลงในสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญา นำพาให้มีความสุขความเจริญ จะเป็นปัญญา ทางโลกก็ตาม ปัญญา ทางธรรมก็ตามอย่างนี้ ปัญญาทางโลก ก็สร้างโลกสร้างวัตถุให้เจริญรุ่งเรืองเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆเรียกปัญญาทางโลก ส่วนปัญญาทางธรรมศีลสมาธิปัญญานี้ เป็นของที่ลึกซึ้งและละเอียด สุขุมเป็นปัญญา ที่แท้จริง ที่นำให้บุคคลมีความสุขอยู่ตลอด เหตุฉะนั้น บุคคลที่มีเครื่องประดับอย่างนี้แหละ เรียกว่าเป็นเครื่องประดับที่สวยงามมาก มนุษย์ของคนเราทั้งหลาย ในเบื้องต้นอาทิกัลยาณังงามในศีลมีศีลาจารวัตรมีศีลมีธรรม มัชเชกัลยาณัง งามในท่ามกลางงามในสมาธิ จิตหนักแน่นมั่นคง ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว ปริโยสานกัลยาณังงามในบั้นปลาย คืองามในปัญญา เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบ เห็นชัดเห็นแจ้งเห็นจริง ในสังขารทั้งภายในและภายนอก ทำให้คนหลงไหลอยู่นั้น ปัญญาในบั้นปลายนี่ก็มาเข้าใจมารู้แจ้งมารู้ชัด ในสิ่งทั้งหลาย ทั้งโลกกายของคนก็ดีและของปรุงแต่งขึ้นมานั่นก็ดี รู้เข้าจิตเข้าใจ แจ่มแจ้ง เป็นสภาวะตั้งอยู่เฉพาะกับโลกอยู่อย่างนี้ ถ้าหากบุคคลมีความรู้อยู่เข้าใจอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ความรู้นี่แหละเป็นของที่ นำความสุขมาให้ เพราะไม่หลง ไหลไปจิตใจก็ไม่หลงไหลไปด้วย เพราะมีปัญญา จิตใจก็มีความรู้อยู่ตั้งอยู่โดยเฉพาะหน้า มันก็จะมีความสุขเท่านั้นแหละ ให้เป็นเครื่องประดับที่สวยสดงดงามมาก อันนี้แหละมนุษย์คนเราจะสวยสดงดงามจริงๆ ก็มาอาศัย เรามีทั้งสามอย่างนี้แหละเป็นเครื่องประดับ มนุษย์ก็จะสวยสดงดงามตามปรารถนา ของตนเอง ไม่ใช่งามรูปร่างกายเฉยๆ งามของภายนอกอันนี้งามภายใน เราก็จะเห็นได้ว่าบุคคลที่ใจจิตใจเยือกเย็น ยืนอยู่ก็ดี เดินไปก็ดีมีมารยาทเรียบร้อย นั่งลงก็ดีนั่งอยู่สง่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญ หน้าตาชื่นบาน หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไม่นั่งโศกเศร้าโศกาอาดูรอะไร หน้าตาแช่มชื่นเบิกบานอยู่พูดจาปราศัยหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนั่งอยู่นี่ จิตใจของบุคคลนั้นมีความเยือกเย็นอยู่ตลอด นี่นั่งอยู่ก็ดีนอนก็ดีหน้าแช่มชื่นเบิกบานอยู่เพราะตั้งอยู่ในความรู้ เป็นผู้มีปัญญารักษาตนอย่างนี้แหละ เหตุฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายที่เป็นคฤหัสถ์ ในบรรพชิตก็ดีนั่งอยู่ในสถานที่นี้ ให้พากันตั้งจิตตั้งใจหาเครื่องประดับเอาไว้ เพื่อจะต้องการให้สวยสดงดงาม นี่เรียกว่าเครื่องประดับ ทางธรรมะเรียกว่าเป็นคนมีศีลาจารวัตรมีศีลมีธรรม นำความสุขมาให้แก่บุคคลแม้จะเป็น คฤหัสถ์ก็ดีเป็นบรรพชิตก็ดี ย่อมมีความสุขและย่อมอยู่มีความสุขความสบาย จะไปอยู่แห่งหนตำบลใดประเทศใดเมืองใดก็ดีหากบุคคลมีศีลมีธรรมแล้ว กิตติศัพท์ชื่อเสียง ดังทวนกระแสลมโอ้บุคคลนั้นประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ น่าคบหาสมาคม นี่ ชื่อเสียงของผู้ปฏิบัติดี ใต้ลมก็ดีทางใต้ก็ดี เขาก็ยินชื่อเสียงบุคคลนั้นเป็นผู้ปฏิบัติดีมีศีลมีธรรม น่าคบหาสมาคม แม้เป็นคฤหัสถ์ก็ดี แม้เป็นบรรพชิตก็น่าเข้าไปคบหาสมาคมไปกราบไปไหว้ไปสักการะบูชา กับท่านเหล่านั้นผู้ปฏิบัติดีมีศีลมีธรรม อันงามแล้วดูแล้วสวยสดงดงามไม่จะเฒ่าจะแก่ปานใด เพียงใดก็ตามร่างกายของท่านภายนอกแต่ท่านมีธรรมอันงามตั้งอยู่ที่ใจของท่าน ให้มีศีลาจารวัตรเป็นเครื่องประดับท่านอยู่ จึงว่างามทั้งสามอย่างนี้เป็นงามเลิศ งามน่าดูน่าชมไม่เบื่อ นี่แหละเป็นเครื่องประดับมันสวยสดงดงามเหตุฉะนั้น พุทธบริษัททั้งหลายทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต เราควรมาพินิจพิจารณาหาเครื่องประดับตนเองให้สวยสดงดงาม จึงจะสมว่าเป็นมนุษยธรรมมนุษย์ชื่อว่าจิตสูง ให้มันสูงกว่าสัตว์ทั้งหลายให้มีเครื่องประดับที่สวยสดงดงามอย่างดังได้อธิบายมานี้ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติหัดตนเอง ให้ตามความสามารถที่จะทำได้ก็จะทำให้ตนเองมีความสุขความสบาย ดังได้อธิบายมาก็เห็นเวลาพอสมควร ก็ขอยุติ การเทศนาเพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้